เหรียญ shiba inu ร่วงแตะระดับต่ำสุดในรอบ เจ็ด เดือนหลังจากตลาดคริปโตร่วงลงอย่างหนัก ท่ามกลางราคา cryptocurrency ที่ตกต่ำในวงกว้าง เหรียญมีมยอดนิยม shiba inu ร่วงต่ำสุดในรอบ เจ็ด เดือนในวันจันทร์ราคาของ shiba inu ร่วง แปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในช่วงข้ามคืน cryptocurrency มีมยอดนิยมร่วงเกือบ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาแตะระดับต่ำสุดในเดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตามมูลค่าตลาดที่สูงกว่า เก้าจุดห้า พันล้าน ยู เอส ดอลลาร์ ขณะนี้ shiba inu เป็น cryptocurrency ที่มีมูลค่าสูงสุดอันดับที่ สิบห้า ของตลาด ประมาณ สอง สัปดาห์ก่อนหน้านี้ทีมงานที่อยู่เบื้องหลัง shiba inu ได้เปิดตัวกลไกการเผาไหม้เหรียญที่ออกแบบมาเพื่อลดอุปทานของโทเค็น ในขณะที่ให้รางวัลผู้ถือครองโทเค็นด้วยโทเค็นตอบแทน นับตั้งแต่เปิดตัวชุมชนได้ใช้พอร์ทัลการเผาไหม้เพื่อทำลายมากกว่า ยี่สิบหกจุดสาม พันล้านชิบะ จากอุปทานเหรียญเริ่มต้นมีมูลค่าประมาณ สี่แสนหกหมื่น ณ เวลาปัจจุบันจากการติดตามเว็บไซต์ชิบะเบิร์นนั้นชิบะอาร์มีได้เผาโทเค็นมากกว่า สองร้อย ล้านโทเค็นในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา ในขณะเดียวกันเหรียญมีมที่ใหญ่ที่สุด dogecoin ลดลง สามจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ ในรอบ หนึ่ง วันที่ผ่านมา โดยซื้อขายกันอยู่ที่ราคา ศูนย์จุดหนึ่งสองหนึ่งหนึ่ง ยู เอส ดอลลาร์ ณ เวลาปัจจุบัน ดอทเป็น cryptocurrency อันดับที่ สิบสอง ตามมูลค่าตลาด และตอนนี้ซื้อขายกันระดับเดียวกับราคาเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม ตามข้อมูลของ CoinMarketCap วาฬใช้ประโยชน์จากตลาดที่ร่วงลงอย่างหนักซื้อ shiba inu ห้าสิบหก พันล้านโทเค็น ในช่วงที่ตลาดสีแดงวาฬมักจะใช้ประโยชน์จากการตกต่ำของตลาดเพื่อซื้อโทเค็นตัวโปรดพร้อมส่วนลด วาฬอีเธเรียมที่มีชื่อว่าบอมเบอร์ ซึ่งปัจจุบันเป็นเจ้าของ shiba inu จำนวนมากกว่า หนึ่ง ล้านล้านชิบะ ได้ซื้อชิบะเพิ่มจำนวน หนึ่งล้านเจ็ดหมื่น ยู เอส ดอลลาร์และในปัจจุบันราคาของเหรียญ shiba inu ซื้อขายกันอยู่ที่ หนึ่งห้าเก้าเจ็ด มีศูนย์นำหน้าอยู่ สี่ ตัวต่อค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์ สัญญาณทางเทคนิคที่เราใช้วัดนั้นยังคงชี้ไปในทิศทางของเทรนขาลงทั้ง สาม ตัว